สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์โดยอาจารย์หุย หรือช่อง Hui Mayflower Light Up Your Life นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงชะตาปี 2564 ของชาวราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 ตุลาคมถึง 12 พฤศจิกายนนะคะ อาจารย์แจ้งไว้ก่อนนะว่าการทำนายดวงแบบนี้เนี่ยจะเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงใครเป็นพิเศษดังนั้นจะให้ตรงกับทุกท่านเลยก็คงเป็นไปได้ยากนะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปฉันก็กราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องอาจารย์หุยด้วยนะ ใครชอบอ่านดวงรายวันก็ไปติดตามจากแฟนเพจของอาจารย์หุย Mayflower กันได้เลย อาจารย์จะอัพคลิปนะคะทุก ขออภัยค่ะ อาจารย์จะอัพโหลดนะคะ ในเรื่องของดวงรายวันเนี่ยทุกเช้าเลยนะคะ6โมงกว่าๆก็อัพแล้วนะคะนะแล้วก็ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทาง Line ID หุย.ศรีวรลักษณ์หรือค้นหาได้จากเบอร์โทร 0869990483 ได้เลยนะใครที่ฟังไม่ทันนะคะ ก็เลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ อาจารย์จะทิ้งลิงก์ในเรื่องของการแอด Line ID ไว้ให้นะคะนะคลิกง่ายๆแอดได้เลยนะคะนะโอเคเรามาดูดวงในช่วงปี 2564 นี้ของชาวราศีตุลกันนะคะนะเริ่มแรกนะ เดี๋ยวขอดูดวงนะคะไพ่กองซ้ายเนี่ยก่อนนะคะไพ่อันเนี้ยนะกองนี้อาจารย์จะดึงไว้นะคะ เพื่อดูในเรื่องของเรียกว่าวิถีชีวิตนะคะนะความเป็นไปคลองชีวิตของคุณนะคะ ในช่วงปี 64 นะคะ ว่าจะได้เจออะไรยังไงบ้างเนาะชาวราศีตุลชีวิตคุณนะคะนะปีนี้จะเป็นอย่างไร Infinite Abundance นะคะ ต่อมา Far Away Place นะคะ แล้วก็ Stepping into Power ต้องบอกเลยว่าชาวราศีตุลนะคะ ปีนี้เนี่ยจะเป็นปีของเรื่องของการความสามัคคีนะคะนะเป็นปีที่เราจะต้องร่วมมือร่วมใจนะคะ ขอแรงนะคะ ขอแรงผู้อื่นในเรื่องของการทำมาหากินนะคะนะมีการช่วยกันไปช่วยกันมาเราช่วยเขาเขาช่วยเรานะคะ คนทำงานที่เป็นเจ้าของบริษัทหรือฟรีแลนซ์เนี่ยอาจจะต้องมีการร่วมมือหรือเรื่องของการ joint venture เรื่องของการร่วมหุ้นร่วมทุนกับบริษัทอื่นกับคนอื่นนะคะนะเพื่อเรียกว่าผนึกกำลังนะคะในการหากำไรหาดอกผลอะไรพวกนี้มากขึ้น ปีนี้จะเด่นในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสินค้าเกษตรนะคะสินค้าที่เป็นแบบของกินนะคะนะอุปโภคบริโภคทั้งหลายนะบ้านใครมีเลือกสวนไร่นานะคะปลูกอะไรก็ตามทีเนี่ยปีนี้เราอาจที่จะต้องแบบเรียกว่าขอความร่วมมือจากสวนข้างๆ จากญาติพี่น้องนะให้มาช่วยกันลงแขกนะคะนะแล้วก็ถึงหน้าของถึงแบบ ช่วงเวลาของเราเขาก็มาช่วยเราถึงเวลาของเขาเราก็ไปช่วยเขานะคะนะแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยนะจะเป็นปีที่แบบยิ่งคุณมีความสามัคคียิ่งคุณหาพวกหาพรรคพวกอะไรได้มากเท่าไหร่เนี่ยปีนี้คุณก็จะยิ่งกอบโกยในเรื่องของผลประโยชน์นะได้มากเท่านั้นนะคะนะปีนี้ไม่เหมาะกับการทำอะไรคนเดียวนะ ต่อมานะคะนอกจากนี้นะเรื่องของชีวิตของคุณจะมีเรื่องของการเดินทางมากขึ้นแหละนะคะจะได้เจอคนใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะคะใครที่ทำธุรกิจจะเอาของเอาอะไรไปขายนะคะมีการเดินทางนะคะก็ขนของไปขายเสร็จแล้วก็เอาของแปลกๆของอะไรในท้องถิ่นของเขาอะกลับมาขายในท้องถิ่นของตัวเองด้วยนะคะมีโอกาสที่เราจะได้เจอเรียกว่า เจอคนใหม่ๆเจอธุรกิจใหม่ๆนะคะหรือว่าได้แบบว่ามีเรื่องของโอกาสอะไรใหม่ๆที่เราแบบไม่เคยรู้จักอะไรพวกนี้เข้ามาก่อนด้วยนะคะปีนี้พยายามเปิดหูเปิดตาเยอะๆเนอะถึงเราจะไม่สะดวกเท่าไหร่ในเรื่องของการเดินทางไปต่างประเทศนะคะแต่ว่าอาจารย์มองว่าพ้น3เดือนแรกเป็นต้นไปเนี่ยนะคะเรื่องของการเดินทางภายในประเทศเนี่ยมันก็จะเริ่มสะดวกมากขึ้นแล้วนะคะนะ ต่อมานะ stepping into power นะคะ you are strong beyond measure นะคะอาจารย์มองว่าปีนี้นะคะชาวราศีตุลนะคะสิ่งที่คุณจะต้องแบบเชื่อมั่นนะคะสิ่งที่คุณจะต้องมีว่าคือการเชื่อมั่นในตนเองนะคะนะคือคุณเองนะเป็นคนที่มีความแข็งแกร่งมีความเข้มแข็งนะมากกว่าที่ตัวเองเคยคิดเอาไว้นะคะนะบางสิ่งบางอย่างนะคะคุณอาจที่จะต้องทำตัวเป็นผู้นำเป็นผู้เริ่มต้นนะคะนะเป็นผู้ที่เรียกว่าคือถางหญ้าถางพงเลยทีเดียวนะคะในการแบบทำเส้นทางนะคะนะสินค้าหลายอย่างนะคะคุณถ้าคุณมองเห็นโอกาสเนี่ยคุณก็เริ่มได้เลยนะคะคุณอย่าไปเกี่ยงประเภทที่แบบไม่มีใครเขาทำกันหรอกถ้าสินค้าไหนหรือบริการไหนที่มีคนทำไปแล้วอะนะคะก็แปลว่ามันไม่ใช่ของของคุณแล้วล่ะมันเป็นของของคนอื่นไปแล้วแล้วคุณก็ไม่ใช่ผู้เริ่มต้นแล้วนะคะนะ บอกไว้แบบนี้ก็แล้วกันนะคะอย่าไปกลัวอะไรนะปีนี้นะคะชาวราศีตุลเนี่ยจะมีโอกาสได้เป็นผู้นำนะคะในหลายๆสถานการณ์เลยทีเดียวนะดังนั้นเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้มากๆนะคะ ต่อมามาดูสถานการณ์ในทีละเรื่องกันเลยนะคะอันนี้จะเป็นไพ่คุมสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะคุณได้ไพ่ The Observer นะคะดูเหมือนชาวราศีตุลในช่วงปี 64 เนี้ยนะคะคุณจะพยายามเรียกว่าขวนขวายหรือพยายามค้นหาเส้นทางอะไรต่างๆนะคะในการที่จะแบบยกระดับในเรื่องของการงานนะคะอาจจะมองหาอาชีพใหม่นะคะนะหรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของแบบสายงานเดิมก็ได้แต่ว่าอยู่ในบริษัทอะไรที่มันมีขนาดใหญ่กว่าเดิมอะไรมากกว่าเดิมนะคะนะสมมติว่าคุณอาจจะแบบทำงานเป็นพนักงานทั่วไปพนักงานบัญชีหรือพนักงานอะไรตามคุณก็จะเริ่มมองหางานที่แบบกับบริษัทที่มันมีขนาดใหญ่แบบ international ข้ามชาตินะคะหรือว่าเป็นลักษณะของการงานที่เหมือนแบบอาจจะเป็นงานตำแหน่งที่ใหญ่กว่าที่สูงกว่าเดิมใหญ่กว่าเดิมนะคะหรือว่ามองภาพกว้างกว่าเดิมนะคะแล้วบางคนอาจจะนึกแบบว่าเฮ้ยฉันอยากเป็นผู้บริหารแต่ฉันไม่อยากเป็นพนักงานอย่างนี้ทั่วไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะก็จะมีการท้าทายตัวเองแบบนี้นะคะนะแต่ว่าถามว่าคุณจะกระโดดก้าวลงไปแบบ สมัครทันทีอะไรทันทีไหมก็อาจจะไม่นะคะคุณจะเหมือนกับว่ามองไว้ก่อนดูคุณสมบัติที่เขาต้องการไว้ก่อนนะคะแล้วก็จะเป็นปีที่คุณจะพยายามมองหาช่องทางในการพัฒนาตัวเองอะไรตัวเองแบบนี้ขึ้นมาด้วยนะคะนะงานที่จะมีโอกาสที่จะ ค่อนข้างดีในปีนี้นะคะคือมีเวลาของตัวเองนะคะได้ใช้เวลาเต็มที่กับเรื่องของการงานนะคะนอกจากเรื่องของสินค้าเกษตรกรรมอะไรทั้งหลายแล้วอะอาชีพที่เป็นที่จะเด่นในปีนี้ก็พวกแบบนักวิจัยนะคะนักวิเคราะห์ Data นะคะนะแล้วก็คือนักสำรวจนะคะ survey อะไรต่างๆหรือว่าแบบว่า พวกที่แบบสรรหานะคะนะใช้การสรรหาอะไรก็ตามนะคะหาข้าวหาของหาสินค้านะคะหาคนนะคะ HR อะไรประมาณนี้นะคะนะ พวกนี้นะคะ จะเรียกว่าเป็นปีที่ค่อนข้างเด่นสำหรับอาชีพการงานของคุณเลยทีเดียวแต่ไม่ได้บอกว่าอาชีพอื่นจะไม่เด่นนะคะเพียงแต่ว่า 3-4 อาชีพพวกนี้นะคะจะค่อนข้างโดดเด่นมากในปีนี้นะ โอเคมาดูกันสถานการณ์ในเรื่องของการงานนะคะอาจารย์จะเปิดให้ทีละไตรมาสละกันนะคะนะ การงานของชาวราศีตุลในช่วงไตรมาสแรกนะคะคุณได้ไพ่ The Devil นะคะนะต้องบอกไว้เลยว่าเรื่องของการงานเนี่ยมันมีเหตุการณ์ผันผวนเกิดอะไรขึ้นแบบอย่างรวดเร็วอยู่เหมือนกันนะคะนะแล้วก็ให้ระวังในเรื่องของโทสะนะคะความโมโหโกรธาหรือความหลงผิดในอะไรบางอย่างทั้งจากของตัวเองแล้วก็จากของคนรอบข้างด้วยมีโอกาสทะเลาะเบาะแว้งกับคนใกล้ตัวเพื่อร่วมงานนะคะเจ้านายลูกค้าเนี่ยได้ค่อนข้างสูงนะใครที่กำลังจะลงทุนอะไรใหม่กำลังจะควักกระเป๋าทำอะไรเพิ่มคุณดูให้ดีก่อนนะคะระวังคนมาหลอกนะคะนะโดยเฉพาะพวกแบบธุรกิจอะไรที่แบบว่ามาพูดว่าแบบได้เงินง่ายอย่างงู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแชร์เชอหรือว่าธุรกิจลูกโซ่อะไรต่างๆต้องเป็นธุรกิจที่ต้องระวังให้ดีนะคะแล้วก็รวมไปจนกระทั่งถึงธุรกิจสีเทาอะไรต่างๆพวกนี้ด้วย ต่อมานะคะการงานนะคะในช่วงเดือน4ถึงเดือน6นะคะเมษาพฤษภามิถุนานะคะคุณได้ไพ่ Justice นะคะนะการงานนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต้องอาศัยเรียกว่าอาศัยความละเอียดรอบคอบนะคะในการทำงานในการวิเคราะห์ข้อมูลค่อนข้างมากนะคะคุณอาจจะต้องแบบเทียบในเรื่องของแบบข้อมูลเอกสารกับข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงนะคะนะต้องมาเปรียบเทียบกันนะคะนะบางคนก็อาจจะได้แบบทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทางกฎหมายเอกสารสัญญาหรือว่าอะไรก็ตามทีที่มันมี effective ทางกฎหมายนะคะค่อนข้างเยอะนะคะมีการติดต่อกับศาลกับทนายความหรือว่ากับผู้ใช้กฎหมายเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐนะคะค่อนข้างเยอะนะ ต่อมานะคะการงานในช่วงเดือน7เดือน8เดือน9นะคะกรกฎาสิงหากันยาเนาะ คุณได้ไพ่ The World นะคะชาวราศีตุลบางคนนะคะช่วงเดือนนี้นะคะ3เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ บางคนเนี่ยอาจจะตัดสินใจลาออกจากงานเกษียณจากงานนะคะนะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อาจจะมีการโยกย้ายถิ่นฐานนะคะหรือว่ามีเรื่องของการไปเปิดบริษัทของตัวเองนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยนะคะอาจจะเปลี่ยนอาชีพไปเลยคือจบชีวิตตัวเองจากหนึ่งอาชีพแล้วก็ไปเริ่มต้นกับอีกอาชีพใหม่ไปเลยนะคะนะขอบฟ้าใหม่ของคุณไปเลยแบบนี้ก็มีเหมือนกันนะคะนะโอเคต่อมานะคะสำหรับการงานในช่วงเดือน10เดือน11เดือน12นะคะปลายปีไตรมาสสุดท้ายนะคะนะการงานช่วงนี้นะคะอาจจะไม่ค่อยได้มี action อะไรมากเท่าไหร่นักนะคะส่วนใหญ่ก็ประชุมคุยกับลูกค้า รับฟังความคิดเห็นคนอื่นๆนะคะนะตัวคุณเองก็จะค่อนข้างมีความสับสนบ้างอยู่ในทีนะคะบางทีทำงานไปก็รู้สึกเหมือนว่าใจตุ้มๆต่อมๆเอ๊ะคนนั้นเขาพูดถึงเราอย่างนี้คนนี้เขาพูดถึงเราอย่างนั้นอย่างเงี้ยแล้วคุณก็แบบโลเลไปโลเลมานะคะต้องเตือนไว้ว่าพยายามตั้งหลักให้มันมั่นๆนะคะอะไรที่คุณแบบตัดสินใจไปแล้วเชื่อไปแล้วมั่นใจแล้วมันถูกต้องจริงเนี่ยเราก็ต้องยืนยันความคิดเห็นของเราตามนั้นด้วยนะคะไม่งั้นคนรอบข้างเราเจ้านายเราหรือลูกค้าเราเขาจะมองว่าเราอ่ะแบบเป็นคนหล่อแหละไม่โต นะประเภทนี้นะคะนอกจากนี้นะคะธุรกิจที่ให้คำปรึกษานะคะพวกจิตแพทย์นะคะนะหรือว่าที่ปรึกษาธุรกิจต่างๆนะคะนะ จนกระทั่งถึงหมอดูอะไรพวกนี้ก็ได้เนี่ยนะช่วงปลายปีของปี64เนี่ยงานจะเยอะงานจะชุกนะคะนะแล้วก็ดูเหมือนว่าคุณจะใครๆก็วิ่งเข้ามาหาเพราะเราเป็นเหมือนแบบเป็นคนที่แบบค่อนข้างเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ง่ายนะคะ ต่อมานะคะประเด็นต่อมาจะเป็นในเรื่องของการเงินเนอะคุณได้ไพ่หยินนะคะไพ่คุมสถานการณ์ไพ่หยินแบบนี้ทั้งปีในเรื่องของการเงินนะคะต้องบอกว่า คุณต้องกำกระเป๋าตัวเองไว้ให้แน่นๆเลยแหละนะคะเพราะว่าเป็นช่วงปีที่คุณอาจที่จะเรียกว่าใช้เงินเพราะว่าอารมณ์อะนะคะค่อนข้างบ่อยเนาะแล้วก็บางทีมันก็อาจจะเก็บเงินไม่ได้นะคะส่วนใหญ่แล้วมันก็ไหลออกไหลออกไปกับเรื่องของการเรียกว่าการดูแลตัวเองนะคะเสื้อผ้าหน้าผมนะคะหรือเรื่องของอาหารยูกยาสุขภาพนะคะการคุณจะทุ่มเทไปกับเรื่องของการเปย์ให้ตัวเองเนี่ยดูดีนะคะนะทำผมบ่อยอะไรบ่อยปรับปรุงบุคลิกภาพนะคะนะหรือว่าไปนวดไปสปาอะไรพวกนี้ค่อนข้างบ่อยนะคะแล้วก็อาจจะมีเรียกว่ามีรายจ่ายเกี่ยวกับผู้ใหญ่เพศหญิงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะนะพยายามกำกระเป๋าให้ดีๆนิดนึงนะคะก่อนที่เราจะช็อปอะไรอย่างเงี้ยนะคะทิ้งไว้สักวันหนึ่งชั่วโมงนึงก็ยังดีนะแล้วค่อยเดินกลับมาดูอีกหนว่าเฮ้ยนี่มันเป็นสิ่งที่เราอ่ะต้องการจริงๆหรือเปล่านะคะไม่ใช่แค่แบบว่าอารมณ์มันอยากได้แล้วก็โอ้โหของมันต้องมีแม่ต้องช็อปอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะเงินมันต้องมีนะคะจำไว้นะเงินมันต้องมีนะ โอเคมาดูสถานการณ์เรื่องของการเงินเงินทองทองในแต่ละช่วงไตรมาสเนาะ การเงินของคุณในช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนานะคะ Four of Pentacles นะคะอาจารย์มองว่าช่วงนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่คุณยังพอที่จะจัดสรรเงินทองอะไรต่างๆได้นะคะคุณจะไม่ค่อยสุรุ่ยสุร่ายอะไรเท่าไหร่หรอกเรียกว่าค่อนข้างแบบ ค่อนข้างเคี่ยวเลยทีเดียวนะซึ่งจะบอกว่ามันดีไหมมันก็ดีแหละแต่ว่าต้องบอกว่าหนี้อะไรบางอย่างเราถึงเวลาเราต้องจ่ายเราก็ต้องจ่ายนะเราอย่าเหนียวหนี้ไว้นะไม่งั้นเราจะเดือดร้อนได้ในภายหลังนะคะต่อมานะคะ การเงินของคุณในช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนาเนาะคุณได้ไพ่ Empress นะคะนะแบบนี้เนี่ยนะการเงินดีมากนะคะนะธุรกิจบริการธุรกิจอาหารการกินเสื้อผ้าหน้าผมหรือธุรกิจก็ตามอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับผู้หญิงนะคะนะตรงนี้เนี่ยนะเรียกว่าเงินทองเข้ามาไหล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 มาเทมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะนะมีโอกาสได้รับการสนับสนุนด้านการเงินทรัพย์สินเงินทองหรือว่าได้สมบัติอะไรบางอย่างจากผู้ใหญ่เพศหญิงด้วยนะ ต่อมาการเงินในช่วงเดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 นะคะ Four of Cups นะคะ ดูเหมือนว่าช่องทางรายได้นะคะ หรือว่า รายจ่ายอะไรต่างๆเนี่ยเรื่องการเงินนะคะ จะทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายมากๆนะคะนะคุณจะไม่พออกพอใจอะไรสักอย่างนะคะ ซื้อของมาก็ซื้อมาแล้วก็ปรากฏว่าอ้าว เจ้านู้นลดราคาเจ้านี้อยู่ๆก็แบบมาแข่งราคาแล้วคุณก็รู้สึกว่าซื้อมาแล้วก็ไม่พอใจในคุณภาพนะคะหรือว่าเรื่องของช่องทางรายได้เนี่ยมันมีเข้ามาให้เลือกหลายช่องทางนะแต่ว่าคุณมีอะไรบางอย่างที่คุณไม่พอใจสักอย่างเลยอะนะคะนะจะบอกว่าน่าหยิกก็น่าหยิกเหมือนกันนะคะเนี่ย โอเคต่อมา สำหรับไพ่การเงินในช่วงปลายปีนะคะไตรมาสนะคะ Ace of Pentacles นะคะต้องบอกว่าไพ่อันนี้โชคดีนะคะเป็นไพ่เรื่องของโชคลาภเป็นไพ่เรื่องของการได้อะไรมาง่ายๆนะคะคุณจะมีโชคในช่วงปลายปีอาจจะมาเป็นช่วงลักษณะของเงินทองตรงๆเลยก็ได้นะคะหรืออาจจะมาเป็นลักษณะของของมีค่าสมบัตินะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของโอกาสทางธุรกิจนะคะหรือว่าส่วนแบ่งในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะก็ได้เช่นกันนะคะต่อมานะคะสถานการณ์ต่อมาประเด็นต่อมาจะเป็นในเรื่องของความรักเนาะชาวราศีตุลนะคะคุณได้ไพ่ Between World ดังนั้นเนี่ยเรื่องของความรักนะคะนะปีนี้เป็นปีที่อีหลักอีเหลือพอสมควรนะคะอะไรอะไรสถานการณ์อย่างอื่นเนี่ย เรื่องการเงินการงานค่อนข้างโอเคแต่เรื่องของความรักเนี่ยนะคะต้องทำใจนิดนึงคนโสดนะคะมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาจีบคุณแต่คุณอาจจะเป็นโลกที่ใบที่2ใบที่3ของเขาส่วนคนที่มีแฟนแล้วหรือว่าคนที่ยังมีคนคุยนะคะนะก็ดูคุณจะรู้สึกเหมือนกับว่าแฟนคุณหรือคนคุยของคุณเนี่ยอยู่ในภาวะแบบยักแย่ยักยันน่ะนะ จะเข้ามาในชีวิตคุณเต็มที่ไหมก็ไม่จะถอยออกไปไหมก็ไม่นะคะหรือว่าจะเลือกคนอื่นไหมก็ไม่ก็อย่างเงี้ยนะคะคือก็ไม่ทิ้งใครแต่ว่าจะเลือกใครไหมก็ไม่เลือกนะคะก็จะอยู่สภาพแบบนี้นะคะนะแล้วหรือถ้าหากว่าเรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นกับคนที่คุยหรือว่าคนรักของคุณเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าตัวคุณเองอ่ะก็จะอยู่ในสภาพนี้เช่นกันนะคะนะเป็นสภาพตัดสินใจยากนะคะมีโลกหลายใบต้องจัดการเนาะ มาดูกันในเรื่องของความรักทีละไตรมาสเหมือนกันนะคะ สำหรับความรักของคุณในไตรมาสแรกนะคะนะเดือนมกราคมกุมภามีนาคุณได้ไพ่ The High Priestess เรื่องของความรักนะคะ ความรักจะทำให้คุณสับสนนะคะเหมือนมีความลึกลับความลี้ลับอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วคุณก็รู้ไม่หมดแล้วคุณก็หงุดหงิดอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะนะคนโสดระวังโดนจีบไปเป็นกิ๊กนะคะส่วนคนมีแฟนแล้วคนหรือว่าคนที่มีคนคุยก็อาจจะได้รับรู้ว่าเขาไม่ได้มีคุณแค่คนเดียวอาจจะมีไปแอบแอบคุยกับกิ๊กนอกบ้านหรือกับคุยกับคนอื่นอีกนะคะทำตัวลับๆล่อๆนะคะแบบนี้นะต่อมาความรักในช่วงเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะคะNine of Cups นะคะดูเหมือนว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างสบายใจมากขึ้นนะคะนะก็บรรยากาศก็จะค่อนข้างชิลๆนะคะอาจจะแบบได้มีไปเดทกันไปเที่ยวกันนอกสถานที่นะคะดูหนังฟังเพลงใช้ชีวิตที่ลื่นลมด้วยกันนะคะและต้องบอกไว้ก่อนเลยว่านะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนนะคะนะคนโสดจะมีคนเข้ามาจีบนะคะนะมีคนมาชอบแต่ก็จะชอบแบบว่า จีบแบบว่าอายๆอ่ะนะไม่ออกตัวเต็มที่นะคะนะแล้วก็ ต่อให้คุณมีแฟนแล้วนะคะหรือว่าต่อให้คุณมีคนคุยอยู่แล้วอ่ะจะมีคนมาชอบคุณเพิ่มนะ ต่อมานะคะสำหรับความรักในช่วงเดือน7เดือน8เดือน9กรกฎาคมสิงหากันยานะคะนะโอเคNine of Wands แบบนี้นะคะนะถ้าหากว่าเป็นคนที่มีคนคุยหรือคนที่มีคนรักแล้วเนี่ยคุณจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันสักเท่าไหร่นะคะจะมีเรื่องของการเดินทางนะคะเวลาที่ไม่ตรงกันนะคะถ้าคุณไม่เดินทางก็เขาเดินทางนะติดต่อคนนู้นคนนี้เนี่ยแต่จะไม่ค่อยคุยกันเองนะคะนะแต่ถามว่าคุณจะเหงาไหมอะไรไหมเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณก็ไม่ได้เหงาหรอกเพราะว่าคุณก็มีแบบว่ามีกิจกรรมทำอ่ะไม่จำเป็นต้องมีคนอื่นคุยนะหมายถึงว่าแบบว่า มีต้องแบบต้องเคลียร์งานได้ไปเจอเพื่อนจัดการเรื่องในครอบครัวหรือจัดการธุระนู่นนั่นนี่โน่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเหงาไม่เหงาหรอกแต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยได้มีเวลาได้แบบว่าได้คุยกันใกล้ชิดกันอะไรสักเท่าไหร่ นะมาถึงเรื่องของความรักในช่วงเดือนช่วงไตรมาสสุดท้ายนะคะเดือน10เดือน11เดือน12นะคะ Four of Wands นะคะ Four of Wands แบบนี้นะคะหมายถึงเรื่องของแบบการมาพูดคุยกันนะคะว่าจะเอายังไงต่อนะคะสำหรับคนที่คบมานานแล้วหรือคุยมานานแล้วเนี่ยนะคะนะคุณจะมาจับมือกันคิดแล้วเฮ้ยตกลงอะไรในนี้ความสัมพันธ์เราจะยังไงต่อเราจะแต่งงานกันไหมหรือว่าเราจะไปเป็นแฟนกันไหมนะคะจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะแบบว่าความสัมพันธ์มันอาจจะหยุดนิ่งอยู่ที่เดิมนะคะแต่ว่ามันไม่ได้ลดลงนะหรือไม่ได้ขาดจากกันนะคะนะแต่จะเป็นจังหวะที่คุณจะแบบทั้งคู่คุณจะมาคิดอะ นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจะมีความเป็นไปได้ว่าคือคุณกับคนรักคือคุณกับคนคุยเนี่ยจะมีเรื่องของการร่วมหุ้นลงทุนเปิดกิจการเล็กๆกันในบ้านหรือทำอะไรเพื่อหาเงินร่วมกันด้วยนะคะนะนอกจากนี้นะคะสำหรับคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยอาจารย์มองว่าคุณน่าจะได้เจอคนใหม่ๆนะคะในงานรื่นเริงในงานฉลองนะคะงานบวชงานแต่งนะคะนะงานปาร์ตี้อะไรสักอย่างนะคะแต่ถามว่าความสัมพันธ์มันจะก้าวหน้าอะไรยังไงไหมเนี่ยนะคะสี่ไม้เท้าแบบนี้ต้องบอกเลยว่ามันไม่เร็วหรอกนะคะมันต้องมีเรื่องของการดูใจการสืบประวัติการนู่นการนี่อะไรกันไปอีกสักพักใหญ่เลยทีเดียวนะคะ โอเคต่อมานะคะนะมาดูประเด็นในเรื่องของสุขภาพกันคุณได้ไพ่ Imagine นะคะชาวราศีตุลไพ่ Imagine นะคะต้องบอกเลยว่าชาวราศีตุลนะคะอาจจะสุขภาพโอเคแต่ว่ามักจะป่วยด้วยแบบอาการมโนนะคะคือคิดไปเองว่าป่วยนะคะยิ่งโดยเฉพาะแบบสมมติว่าช่วงไหนที่ร่างกายไม่แข็งแรงหรือพักผ่อนไม่เพียงพอทานอาหารไม่ครบแร่ธาตุไม่ครบวิตามินอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะคุณจะเริ่มแบบร่างกายแบบเฮ้ยมันตรงนั้นตรงนี้อะไรเงี้ยแล้วก็พานคิดไปเองนะคะไป search Google ดูเฮ้ยฉันเป็นมะเร็งตรงนั้นตรงนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะโรคมโนจะมานะคะนะตั้งสตินิดนึงนะคะว่าเฮ้ยคุณดูแลร่างกายตัวเองอ่ะดีไหมนะคะถ้าดีแล้วแล้วยังเกิดแบบข้อบกพร่องหรือเกิดอะไรแบบแปลกๆขึ้นอ่ะไปหาหมออย่ามโนไปเองอย่าคิดไปเองอย่าแบบว่าคิดว่าตัวเองปวดตรงนั้นตรงนี้นะคะแล้วก็ทำตัวเป็นหมอรักษาตัวเองไม่เอาอย่าทำนะคะนะให้โอกาสได้คนที่เขาเรียนมานะคะได้ทำหน้าที่ตามอาชีพของตัวเองเนาะ มาดูกันในเรื่องของสุขภาพที่ต้องระวังในช่วงแต่ละไตรมาสนะคะ สุขภาพในช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนานะคะ ชาวราศีตุลต้องระวังในเรื่องปาร์ตี้อาหารการกินเครื่องดื่มอะไรทั้งหลายนะคะมีเกณฑ์ที่ว่าเราจะน้ำหนักขึ้นได้ง่ายนะคะนะไขมันพุ่งทะลุน้ำตาลพุ่งสุดขีดนะคะนะอ้วนง่ายอ่ะ3เดือนแรกนะคะระวังอาหารการกินนิดนึงก็แล้วกันใครมีโรคประจำตัวที่เป็นพวก NCD อะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะต้องคือเราอย่าหลงระเริงกับปาร์ตี้มากนักนะคะนะกลับมารีบๆกลับมาคุมอาหารด้วยนะคะหลังปีใหม่ ต่อมาสุขภาพในช่วงเดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 นะคะ เมษาพฤษภามิถุนา Eight of Wands นะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่คุณน่าจะประสาทแดกมากกว่าปกตินะคะ มันจะเหมือนกับว่าอยู่ๆความผิดปกติของร่างกายอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวก็เจ็บตรงนี้ อุ้ยเดี๋ยวก็มึนหัว เดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวก็เป็นตรงนั้นน่ะนะคะ แล้วคุณก็จะงงตัวเองไปหมดนะคะว่าเฮ้ยฉันเป็นอะไรกันแน่ บางคนเนี่ยนะคะงงถึงขนาดที่เรียกว่า คือมียาอะไรที่รักษาอาการที่แบบคุณเป็นปัจจุบันอ่ะ คุณขนมากินหมดเลยอ่ะซึ่งมันไม่ใช่นะคะ มันอาจจะส่งผลร้ายกับร่างกายของคุณได้นะคะนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นแล้วมันแบบว่าไม่ค่อยโอเค หาหมอนะคะ อย่าคิดไปเองนะคะ มโนไปเอง ไม่โอเคนะคะ สุขภาพเราเดี๋ยวพังได้นะคะนะ โอเค แล้วคุณก็จะค่อนข้างเหนื่อยนิดนึงนะ ในช่วงเดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 นะคะ เพราะว่าภารกิจอะไรต่างๆเนี่ยมันจะบางครั้งมันถาโถมเข้ามาพร้อมๆกันเนาะ จับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วก็เวียนหัวมึนหัวอะไรอย่างเงี้ยบ่อยนะ ต่อมาสุขภาพในช่วงเดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 นะคะ กรกฎาสิงหากันยา คุณได้ไพ่ The Star นะคะ อาจารย์มองว่าช่วงนี้คุณจะค่อนข้างสบายตัวนิดนึง ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนักนะคะ ถ้าจะมีขึ้นมาบ้างก็อาจจะเป็นแบบปัญหาสายตานะ เราก่อนนอนชอบดูมือถือตอนกลางคืน แสงจ้าๆนะคะนะ ตื่นมาก็ตาเบลอๆ เอ๊ะทำไมมันเหมือนคนไม่ได้นอน เอ๊ะทำไมเหมือนคุณมึนหัว เปล่าหรอก สายตาของคุณกำลังมีปัญหานะคะ ลดการใช้โทรศัพท์มือถือหรือว่าแท็บเล็ตหรือเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรก็ตามในที่มืดนะคะนะเดี๋ยวก็จะดีขึ้น ต่อมานะคะ สุขภาพในช่วงเดือน 10 เดือน 11 เดือน 12 คุณได้ไพ่ The Temperance นะคะนะ ต้องเรียกว่าช่วงปลายปีจะเป็นช่วงที่คุณจะพยายามปรับปรุงสุขภาพคุณนะให้ดีกว่าเดิมนะคะ ปรับปรุงในเรื่องของที่อยู่อาศัยในเรื่องของสุขภาวะ ในเรื่องของพฤติกรรมอะไรต่างๆนะคะ ใครที่เจ็บป่วยจะมีโอกาสเจ็บป่วยแบบเจ็บป่วยอยู่แล้วมีโรคประจำตัวอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสที่สุขภาพเราจะดีขึ้นได้นะคะ ด้วยการปรับยาด้วยการแบบปรับวิธีการกับหมอหรือเปลี่ยนหมอเปลี่ยนวิธีรักษาอะไรแบบนี้ไปเลยก็มีเหมือนกันนะคะนะ ต่อมาไพ่ใบสุดท้ายจริงๆ อันนี้จะเป็นเรียกว่าเป็นไพ่คำแนะนำนะคะสำหรับชาวราศีตุลทั้งปีเลยนะคะไพ่ใบนี้นะ Personal choice นะคะ Close your eyes. What animal do you imagine นะคะ What strength are they known for? What wisdom do they share? Embrace these qualities นะ ไพ่คำแนะนำใบนี้สำหรับชาวราศีตุลนะคะนะต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณที่จะเข้ามาในปีนี้นะคะนะคุณมีทางเลือกของตัวเองนะคะ นะไพ่บอกแบบนี้คุณมีทางเลือกของตัวเองและคุณมีพลังในการเลือกนั้นด้วยนะ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยตอนนี้เราเลือกอะไรไม่ได้เราต้องคว้าอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่มันใกล้ตัวไว้ก่อนไม่ใช่นะคะนะคุณมีทางเลือกของคุณนะคะแล้วก็ไม่มีใครมาจับคุณมัดมือชกได้ทั้งสิ้นนะคะนะ แล้วเมื่อคุณเลือกเส้นทางอะไรไปแล้วเนี่ยรับผิดชอบเส้นทางรับผิดชอบ choice ของตัวเองด้วยนะคะอย่าไปโทษคนอื่นโบยคนอื่นว่าเพราะแกเพราะเธอน่ะเพราะไอ้อย่างนั้นเพราะไอ้อย่างนี้น่ะทำให้ฉันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้ไม่ได้นะคะนะคุณเลือกของตัวคุณเองนะคะนอกจากนี้นะคะในบางช่วงที่ชาวราศีตุลอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองอ่ะหมดแรงสิ้นพลังนะคะนะ ให้คุณน่ะใช้จินตนาการในใช้เรื่องของพลังจินตภาพในการดูแลฟื้นฟูร่างกายจิตใจนะคะช่วงไหนที่รู้สึกแบบโหอ่อนแรงเปลี้ยอ่อนล้ารู้สึกเหมือนไม่มีพลังให้คุณจินตนาภาพว่าตัวเองอ่ะกำลังวิ่งมาราธอนนะคะหรือกำลังยกเวทหนักๆหรือกำลังอยู่ในแบบ activity ที่ใช้กำลังอะไรมากๆอย่างที่คุณชอบอ่ะนะคะนะแล้วก็จินตนาการว่าพลังอันนั้นนะมันเกิดขึ้นจริงแล้วมันเป็นตัวของคุณจริงๆแล้วคุณก็ ดึงพลังร่างกายดึงพลังจิตใจจากนี้จินตภาพอันนั้นนะเข้ามาสู่ตัวคุณจริงๆนะคะคุณเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าคุณเป็นคนแข็งแรงคุณเป็นคนมีพลังคุณจะมีพลังนะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณจิ้นว่าตัวเองเป็นคนที่แบบอ่อนแอนะหรือว่ามีโรคมีความเจ็บป่วยมีความ มีแต่ปัญหามีแต่อุปสรรคอะไรอย่างนี้นะคะคุณจะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นจริงๆเช่นกันนะคะดังนั้นคิดด้านดีด้านบวกไว้เยอะๆนะคะดึงพลังจากจินตภาพของตัวเองเข้ามาให้มากๆนะคะแล้วโอบกอดพลังนั้นไว้นะคะมนุษย์ทุกคนมีพลังนะคะพลังในการกระทำอะไรสิ่งต่างๆพลังในการเป็นผู้นำนะคะนะแล้วก็พลังในการที่จะเลือกหนทางของตัวเองด้วยนะคะ โอเคก็จบไปแล้วเนาะสำหรับดวงในช่วงปี 2564 นี้ของชาวราศีตุลใครสนใจเช็คดวงส่วนตัวนะคะนะหรือเช็คดวงอะไรก็ตามได้ตลอดทั้งปีนะคะนะแอดไลน์ ID นี้มาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย